ขยะซุมือนี่มีราคาจะสิถิ่มซุ่มจีซุ่มหา เจ้าก็ได้
ขอบ่ได้ว่าจุดนั้น
ว่าจุดไหนสัตว์
คันสิว่าก่อนนั้นเก็บขยะกะว่าไปพุทธประวัติกะว่าไปเอามาปนกัน
โอ้ติ
มีกะละเทศะมาฝ่าย
เว้าปานมึงไม่ก่อนสารพันแท้เนาะ
มันไม่ยังไงกูแต่งมาวังแรง
เอา
อ๋อ
ว่าไง
โอ้ยก่อนเก้าสารพัดโลกฉี่หนู
เสียใจนะคะ แต่งในวังแรงเนี่ยกูน่าสยาง
เจ้าคิดว่าก่อนไหนล่ะ
ก่อน ศิลปันนิกรโรคไข้หวัดนกค่ะ
มันคือท่านไหมแท้
ท่านละไหมนะผัวกูเป็นคู่เนาะ
แนะนำก่อน
โอ้
คอมพิวเตอร์วันนี้บริเขียนออกซื่อๆค่ะ
แนะนำตัวก่อน
ต่อไปนี้อีฉัน ได้ฝ่ายเส้นสวย อยู่บ้านโซวง สิมาสวดศิลปันและกดโรคไข้หวัดนกเชิญรับฟังในณโอกาสนี้ค่ะ
พูดนะ
ดูก่อน
ที่กู ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟังบรรยายเป็นคำกลอน พอเป็นอุทาหรณ์ให้สังวรเรื่องโรคภัย
โอ้ยกูเกลียดปากอีนี่แท้ๆเว้ย
สารพัดโรงเรียนเนาะ
โอ้มันใช้ action หลายโพด
อักขระแต่ก่อนมีลูกขี้หนู อยู่มาอยู่กับไม่ไข่วัดนก ฟังแล้วนาวิตกไข่วัดนกปินเตยานปินเตยานปินเตยาน
แม่นหยังบ้าแล้วจังสันขนหลุ่นๆจังสัน
เอาปินเตยานแล้วก็ต้องฮือจนท่าประกอบ
ใส่บุคลิกน้ำ
โอ้
ใช่
เขาเอิ้นว่าศิลป์แสดง
ใช่
วิคันว่าพร้อมกันหมดทุกคนนี่มันสิมมวนปั่นหยังตี
เอา
มันนี่
ว่าพร้อมกันตั้งแต่ตู้ข่อยบ่ท่านได้ก่อนอยู่
แม่น
ยายจืน
ฮะ
ข่อยสิให้เบิ่งซะก่อนจังว่า
บ่ เอาว่าเบิ่งแน่สัน
เอาสิซะให้ยายหมอดเบิ่งก่อน
ฮะ โอ้
สิได้ว่าพร้อมกัน
เบิ่งแต่ละคน
โอ้ไม่ยายนกกับเบิ่งน้ำกันอ่ะ
แม่นกก็อยากเรียนน้ำมู
ไม่ยายนกเบิ่ง
ให้เรา
ไม่ยายนกเบิ่งแล้วก็ยายหมอด
นั่ง นั่น
ยายหมอดเบิ่งเบิ่งเด้อยายหมอดสิได้ว่าพร้อมกัน ยายหมอดเบิ่งแล้วให้ยายแหลมเบิ่ง
ห่วย
พี่น้องเคยเห็นลิงซองกระจกบ่ ยายแหลมเบิ่งแล้วให้ยายกระปุกลุกเบิ่ง ยายกระปุกลุกเบิ่งแล้วให้ยายยงเบิ่ง ยายยงเบิ่งแล้วให้ยายจืนเบิ่งยายจืนเบิ่งแล้วว่าพร้อมกัน การว่าสารพันทหารประสานเสียงนี่มันจะเป็นตะฟัง
ค่ะ
สิว่าจังไดเนาะบัด
ไผสิเป็นผู้คืน
แม่นี่แหละสิเป็นผู้คืน
โอ้ยายแหลมสิเป็นผู้คืน
แม่นแม่นอยู่ดอกเบื้องหน้าเป็นตะคืนก็ไม่แจ้งอยู่
โอ้ยบ่เก่งจังไดเนาะ
เนี่ย
กะกูนี่แหละขึ้นบักพร้าวล่างหนาแม่มึง มาบ่จัก
เอออีกจักมือสองมือเอาลงมาอีกเนี่ยเด้อขึ้นไปเอาลงมาหลายๆเนี่ย
พอมึงสิตายบ่
บ่
เอาไหมอ่ะ
เอาไปให้พ่อมึงหั่น
เสียใจ พ่อกูว่าตายง่าย
อีห่าเอ้ยมุกหลายอ่ะ
กูได้ยินว่าพ่อมึงเล่นฉี่แมวแล้วเดี๋ยวนี้
นั่นก่อนสารพัน
เอาทุกคนเตรียมตัว
เตรียมตัวเอา
เอา พี่น้องเบิ่งยายแหลมดูคือขี้โกสิลงสางบ่
ตัวนะ
คอยบ่ให้เตรียมตัวแลน
เตรียมตัวอีหยัง
เตรียมตัวว่าสารพันพร้อมกัน
เอามันก็อยู่กับต้นเสียงนั่นตัว
ว่าแต่แม่ยายแหลมขึ้น
ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟังบรรยายเป็นคำกลอน
โอ้
อีนี้ มึงก็ขึ้นได้สูงน่ะ ฉันมันกูขึ้นบอดบอดบอดมึง
กูได้ยิน
ฮอดปลายไฟบุญแล้ว
กูได้ยินเสียงอีนี่เป็นตะกี้หยอดเลย ทำไมมาสูงแต่พูดหน่อยแล้วว่าเดี๋ยวเสียงยังแหลมอยู่
กูน้อยเสียงกันน้อยเนาะ
นี่กระปุก
ตา
กูยืมเสียงมึงไง
ได้ยืมไปหยัง
กูเสียไปงี้พา
จะได้จะว่าเป็นยิบผ่า
เสียงมันแหลมคือเข็มนี่เว้ย
ยายแหลมลดลงมาอีกหน่อยนึง
รถชี้บ่
ดูงาต่ำๆนี่นะ
ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟังบรรยายเป็นคำกลอน พอเป็น
เป็ นอุทาหรณ์ให้สังวรเรื่องโลกไทย แต่ก่อนมีลูกที่โต
เดี๋ยว
อยู่ก็โยก็ไม่งาม อีห่ามึงเอ้ยสารพันบ้านมึงจีเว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 น่ะ ฮะ
แต่กูไม่เห็นตัวหนังสือไว้น่ะ
บ่เห็นกระยับเข้ามานี่เบิ่งใกล้ๆเนี่ย
กระตูดเขามาหากูเนี่ยเปียบอีปอบ
ดักเอาว่า
พี่อย่ามานางหิมพี่อีปอบ
ไปบ่ได้มันฆ่าไม่เพ่น
มึงก็บอกกันตัว
เอาไหม
นี่
นะ
ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟังบรรยายเป็นคำกลอน พอ
เป็นอุทาหรณ์ให้สังวรเรื่องโลกไทย
แต่ก่อนมีลูกขี้หนู
อยู่บ่อยู่ก็มีไข้หวัดนก ฟังแล้วนาวิตกไข้หวัดนกเป็นตายานเป็นต ยานเป็นตายาน
ห่วย ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้วคันว่าพร้อมกันมันสิมวน บาดผู้เจ้าสดสันขนนี่แม่ม้วนม้วนงามงาม เออแต่ว่าเห็นบ่คือหมูมันยายแหลมเว้ย
นี่
ไม่เอา
ยายแหลม
เออ
เจ้าว่าผู้เดียว ว่าตอนเป็นตาย่านนี่ลองมึงดูเออ
มาเลยก็ได้
ฟังแล้ว
ฟังแล้วโอ้ยเนาะ
ฟังแล้วนาวิตกไข่วัดนกเป็นตายานเป็นตายานเป็นตายาน
โอ้ยอีแหลม
แม่นยัง
ปานนั่นก็จะเป็นต้นเสียงเนาะขี้มูกกับว่าเซ็ตกูน่ะ
เรียกว่าขี้มูกมันน่าเกลียด
ว่าจังไหนสนะ
น้ำประดับชีวิต
ให้กูจะสวยได้เด้อ
เออเข้าไปเข้าไปจ้ำ
เออ มันไม่ได้กินพอดีล่ะ
ยายมอด หมูเขาว่าเจ้าละจังโซโลอยู่
เอาจักที่ให้ฉันว่าอะไรแถวโคราชเขาไม่รู้จักสารพันหรอก
เอาบ้านเจ้ามันไม่สารพันติ
ไม่มี
เอาบ้านหมูเจ้าว่าหยังสัน
เอากลอนมาฉันจะว่าให้ฟัง
ก่อนเดียวกันนี่เด้
เออ
เอาว่าบัง
นี่โคราชเขาว่ากันอย่างนี้
ว่าจังไหน
มาฟังก่อนท่านทั้งหลาย ฟัง
เออนี่เก๋ตัวนี้เก๋นี่เก๋นี่เก๋เขาช่างไหนเก๋
เออก็ลิเกนั่นแหละ
ตายบ่บัดคือรุนแรง
แม่มาสั่งคัดคอคนเป็นเนาะ
โอ้ย
ฟังบรรยายเป็นคำกลอน พอเป็น อุทาหรณ์ ให้สังวรโรคภัย แต่ก่อนมีโรคฉี่ลิง
อีหนูอีหนู
ว่าแล้ว
นี่ปอบ
มึงมานั่งไกลกูนี่กูเพี้ยนไปหมดเลย
มึงอย่าขึ้นไปแต่แนวเดียวไร
จับ
เอาไปไปสีรู้จีรู้
แต่ก่อนมีโรคฉี่หนู อยู่ไม่อยู่ก็มีไข้หวัดนก ฟังแล้วนะวิตก ไข้หวัดนกเป็นตายานเป็นตายานเอ้ย เป็นตายาน
เดี๋ยว
ว่าดี โอ้ยว่ามันลืมแล้ว
อยู่ห่างกันแท้
จ้า
โอ้ย
ว่าที่ลูกไปหยังมันลูกไปสั้นคน
ประเด็นแท้นี่เก๋กันเป็นตาญาติคือกับสารพัดอยู่
เออคือกันหมดนั่นแหละไม่ว่ากันไหนดอกเวลากลัวเวลายานนั่น
เออญาติคือกันหมด
เออ
ไม่ใช่น้อง ผู้เฒ่าซุ้มนี่มีความสามารถบทสุคนว่าขึ้นได้ปั๊บ
จ้า
ปั๊บจะเป็นว่ามวล
อันมานี่ตัวย่ายมาว่าสิพายายเห็นหยังสิมาต้องสารพันนี่ฉันบอก
เอาบ่ได้ตัวได้ล่ะ
สิพายายเห็นหยังล่ะลูกโอ้แม่
เบ้าใช้กันดีๆแพ้เป็นแม่เป็นลูก
การแสดง
เออหน้าเวทีเนาะ
ใครก็ได้ลูกหนาไปที่ลูกลูก
แค่นี้10 ปีก็ไม่สาย
สิพายายให้ยังก่อนล่ะ
สิพญาซาลี่
ฮะ
บ่แข่งสารพันได้บ้านนี่
เป็นหยังบัด
ภาพผู้เฒ่าเล่นเกม
เล่นเกม
เกมปลดหนี้
เกมปลดหนี้
เกมเพื่อสุขภาพมิตรผู้หนีหลายๆได้นี่เบิกเงินติดลบอย่างคักเลยว่าสันทอ
เอ้าแม่นกจะให้คนเฒ่าเล่นเกมนี่
แม่นเล่นเกม
โอ้มันก็ดีแท้อีแหลมมึงก็จะเล่นตะเข้านี่เกมนั่น
ก็เล่นนะเนาะนี่กูยังไง
ป้ากูว่าเฒ่าๆอย่างมึงนี่ไม่น่าเล่นเกมดอกเฮ้ย
เอาสินาเล่นยังสั่น
กูว่าเล่นขี่ซะไป
โอ้ยก็ดีได้ล่ะ แต่ว่ามึงพากูเล่นแน่ บ่เล่นซื่อๆไร
ทำยังไงเฮ้ย
พากูกินพร้อม
อ้าวอีนี่เห็นขนมเป็นขี่เฮ้ย
บ่ได้เฮ็ดแนวสกปรกปานนั่นดอก
แม่นกสิว่าเป็นล่มตายซะ
สิเป็นล่มจังไหนเนาะสิมีคุณหมอมีพยาบาลมาตรวจสุขภาพให้อยู่
ผู้ใดพร้อมสิแข่งบ่แข่งเพิ่นสิมาตรวจให้ก่อน
ต้องตรวจสุขภาพก่อนนะคะสำหรับผู้สูงอายุ
นี่หมอ
จากโรงพยาบาลหน้าแก่ของเฮานี่แหละ
โอ้
ด้วยความห่วงใย
ขอเชิญคุณหมอเลยครับ
กระทรวงสาธารณสุขนะคะ
พร้อมกับผู้ช่วยนะครับ
ผู้สูงอายุนี่พร้อมที่จะแข่งขันเล่นเกมหรือเปล่า
ของเทศของเทศ
เอ้ายายจืด เห็นหมอมายังจังแลนบัด
โอ้ยแลนน่ะตัวหอยย่าน
ย่านเท่ยัง
โอ้ยกับบ่หูจังหยังเอาหมู่บ้านเฮือนข้างๆไปหาหมอกลับขึ้นมาแล้วนั่งกินข้าวบ่ได้
เป็นยัง
หมอเขาฉีดยาให้ดากบวมเบิด
โอ้ย่านหมอฉีดยา
ค่ะ
คุณหมอเพิ่นฉีดตรวจบางสักก่อนผู้ใดเป็นจะฉีดจังสิฉีดแล้วบางคนอาจจะแจกยาให้ไปกินบ้าน
เอา
ตามรายซื้อเด้อ
รายซื้ออีหยัง
ตามรายซื้อเอารายซื้อหมู่เจ้าเนาะ
เอาผู้ใดส่งเข้าไปบัด
ไม่ไงน้อง
ว่าเฮ็ดหยังก็บ่บอกเด้นั่นก็ได้
ไปตามคิว
โอ้ย
ตามรายซื้อตามคิว
สาธุจังใดจังใดก็จะให้ถึงผู้ขาก้อนหมูเด้อ
แล้วยันเข็ม
คุณยายคนแรกเลยนะคะ
ไปโลดสูบัด
คุณยายจื้น .com ค่ะ
สมน้ำหนามันย่านหลายน่ะ
เอาบ่แม่นอ่านมาแต่ตั้งใจคุณหมอ
เอาก็หมายเลขหนึ่ง
ปาดเลขหนึ่งยายตื่นบู๊ เบิ่งคุณได้เด้อสู
นะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหมอ
คุณยายจื้นใช่ไหมคะ
เบิร์ดตู่ค่ะ
ถ้างั้นขอคุณหมอสอบถามเล็กน้อยนะคะ คุณยาย
ค่ะถามได้แต่อย่าฉีดยานะ มันปวด
ตอบคำถามหมอก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณยายจื้นรับประทานอาหารที่มีสารไอโอดีนเนี่ยบ่อยแค่ไหนคะ
ไม่อยากเนาะอาหารที่มีสารไอโอดีนมันพ่อไงเรียน
เจ้าบ่ฮู้จักติยาย
บ่
อาหารที่มีสารไอโอดีนนี่คืออาหารทะเล
ค่ะ
อาหารทะเล
อาหารทะเล
อาหารทะเลโอ้ไม่ไงเคยกินแต่หมักสมหม้อค่ะ คือบ่หมอ
อีห่ามึงเอ้ย
ฮะ
มักสมอจะไรสิแม่นอาหารทะเล
บอกมันเนี่ย
มักสมอเป็นหมักมาอยู่ในป่า
บ่ถือสบ
ทะเลก็คือน้ำฉะนั้นอาหารทะเลต้องอยู่ในน้ำ
ใช่
หูจักมึงว่ามันมีหยังแน่สัน
อาที่เช่น หมกปลาลูกคอก
โอ้ย
โอ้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 อีแหลมโอ้อีฝา
ไป
อีปอบมึงเอ้ย สมือคือว่าผิดขันกล้องมาจับแน่มันหลงหน้าหลงหลัง
มึงจะยอมใจจักกูไร
นี่บ่พวกสิได้เป็นนายเขาว่าปวดท้องขี่แม่นมึงดิ
ว่าจะปวดฉี่แล้วกูไข่พ่อมบุระบุระ อีฝา
แม่ยังอี อียังก่อนอี
มึงก็คือกันละละ มันบ่เป็นหมกป่าลูกคอกมันบ่เป็นหมกป่าลูกคอก
แม่ยังฉันอาหารทะเลน่ะ
กะลาบเผาเถอะตัว
อ้าว นี่เตี้ยมอตอ อาหารทะเลก็สมพักเสียนั่น
มันมาถึงอีปอบ
อะไรยังไง
ดักแด้สตัว
เดี๋ยวแต่อยากว่ามันบ่ถือจักคน
มึงดูจักนี่อีแหล
โอ้ยก็หูจักเราเกิดโดนแล้ว
อะไรยังไง
น้องหัว
น้องง่วงนะ
ตามภาษาผู้เฒ่าผู้ใดมักหยังกะว่าอันนั้น
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ถือจักคน
นี่
ยายแหลม
เออ
ระวังน้องงัวกับน้องควายน้องหยังแซ่บ
สู่น้องเมียบ่ได้
น้องเนี่ยนี่ก็เป็นอาหารทะเลบ่
ถูกต้องจุ๊ย
เอาไม่หยังนั่น
โมเมนอาหารทะเลเป็นอาหารจำพวกที่มาจากทะเล
โอ้
กุ้งทะเลปูทะเลหอยทะเลปลาทะเลปลาหมึกปลาทู
ปลาทูกะแมน
แมน
อุ้ยกระฉันไม่ไงเคยจำหัวมันด้วย
อ้าว ตัวมันไปใส่
เอาให้แมว
คนรักสัตว์
ถ้าอย่างนั้นคุณยายจื้นเงยหน้าขึ้นเลยนะคะ
อะไรเงย
ยาย
ฮะ
แหงนหน้าขึ้น
ค่ะ
เงยหน้า อุ้ยเงยไปนะ ไปเรียนมาจากไหนเงยไป ค่ะเอาเงยกับเงย
ใจเย็นหมอ ไม่อย่างเงี้ยเนี่ย
มันฉีดยาให้ได้เหรอบ่
ยังค่ะคุณหมอจะตรวจคอพอกให้นะคะ
หรือ
ค่ะ
แม่จะให้เงยบ่อย
เยยดิหาโอ้ย
เงยก็หมอเลย
โอ้ย
ไม่อย่างล่ะ
คือฉินไม่ได้ หยังหมอ
โอ้คุณหมอขอดูกล้ามเนื้อหน่อยค่ะ
ว่ามันสิคือฉีดยา
ผ้าถุงขึ้นหน่อยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวยายฮือให้
โอ้ไทยแม่หือให้เนี่ยมัน
ปาดบีแขกไหม ปาดความอึ้งปา
ปาดบีแค่นี้นี่กูว่ามันอุลตร้าแมน
เป็นจังไดก็ชุ่มถีบชามรอวะ แขนอันตัน ขาไผน่ะ
กระจะขาเจ้าตัวหัวบ่ตีนปุ่มปุ่ม ตั้งหาเปล่า
ขาหอยเนี่ย
เออ
อุ้ยจะมาตุ่มมองด้านค่ะ
บ่ด้านจะว่าในนั่งกินข้าวโคตรธรรมัดบ่เศร้าจักเทื่อ
สิแม่นผู้ใดบุ
คุณยายจื้นคะ
ขา
คุณหมอตรวจละเอียดแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณยายจื้นเป็นโปลิโอขั้นต้นค่ะ
เชิญ
กูเป็นโปลิโอขั้นต้นพะนะ
มึงเป็นหยังขอ
เป็นโปลิโอ
ขนาดอ้วนๆคือมึงเป็นโรคโปลิโอน่ะนะ
นี่หมอเขาว่าน่ะ
โอ้ยกูจะเป็นหยังเนาะมันอย่างนั้น
อีไฟ กูจักแนวมึงจะเป็นโย
กูเป็นหยังแหลม
มึงสิเป็นหำลงใส่
ผู้หญิง
ผู้หญิง
คุณยายจื้นไปรอรับยาเลยนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วหรือคะ
ค่ะ
เอามึงยิ้มทำไมจืด
ยิ้มบ้าจิกูหายก็เนี่ย
อ้าว เจ้าไห้เฮ็ดหยังล่ะ
ว่าจังไดอยู่บ้านอยู่ช่องข่อยแล้วว่าเป็นโรคเป็นไข้ อยู่ดีสบายกินข้าวแซ่บจังเลยเลย มันมาหาหมอจังไงจังว่าข่อยเป็นโปลิโอ
โอ้หมอเพิ่นเรียนมาเนาะ
โอ้ยนั่นนั่น
อ้าวเจ้าไปหยังบาดเนี่ย
เป็นโปลิโอคือหมอว่า
โอ้ยหามึงเอ้ยเจ้าหมอบ่ท่วงกับบ่เป็น
นี่อีหนูบ่หูจักหยัง
เป็นหยัง
หมอเขาเรียนสูง
โอ้จี
เขาท่วงถือขึ้นหยัง
บ่ถือข้าเทจนซักงึกงึก
สิบ่เหยียบหมูติล่ะ
ไปเอายา
ตายแล้ว
เอากันแม่มันสิเหยียบกัน
เอาเบิ่งกันเบิ่งกัน
มองไหนเนาะยา ติดนั่งทำไมจะไปเอายา
เอาวัดแล้ว
นั่งใส่เนาะ
โอกะโอโพดโอเลีย กระซกกระซน พ่อโวเพ่เว มันเป็นจังไดล่ะใครไป ฮะ ใครล่ะวะ
ใช่แน่เลยได้กินโปรตีนแล้ว อุ้ยอาหารทะเลจังไดจะมาสูนแตกค่ะ
แตกก็แตกแล้วห้าศาสตร์กา เขามุกนี่พันอูรูดน้ำตีนบนเบิดแล้ว
โอ้มันก่อมุงอ่ะ
ว้ายอุ้มลุ่มหมดแล้ว
ยายจื้น
ค่ะ
นั่งรอรับยานะครับ
ค่ะเอาชนิดน้ำเชื่อมนะคะ
ทำไมเหรอครับ
ไม่อยากลืดเม็ดค่ะ กลัวมันคาคอ
กูสร้างอีนี่บอกใช่เว้ย
เมาใส่หมอแต่นี่หนึ่ง คุณยายคนต่อไปนะครับ
คุณยายยงค่ะ
ยายยงนะครับ
อ้าวทำไมถึงหลัดคิวกูเรา
ยายยงครับผม
คือเอาหนูยิ่งสัน
ไปหมอที่ดีทวงแม่นแม่น
ที่ว่าทวงว่ากูเป็นหนีท่อกอชอที่กันเลย
อ๋อ เกี่ยวกับโลกกับไพ่เลย
อันนี้หมอตรวจโรคนะครับ โอ้
ด่ากลัวเป็นของเพลนอยู่วัด
ห่วย พูด
ไปยัง
บุ้ยเบิ่งข้างหลังมาคือบอกพี่หยวกแค่บาท
โอ้
จังซี่ละเท่าว่าเอาหัวตั้งหน่อยมันเป็นจังซี่ละ
เสียแอว
เอวกันเสีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอ้าสวัสดีวะ
สวัสดี
นี่ว่าสวัสดี
คุณยายยงนะคะ
จ้า
ขอคุณหมอสอบประวัติเล็กน้อยนะคะ คุณยาย
จ้า
คุณยายอยู่บ้านอะไรคะ
อยู่บ้านไหม
ยังอ่ะ
ว่าได้อยู่บ้านควันกีดคือเพิ่นดอกว่ามีเงิน
โมเมนจังสาร หมอเพิ่นถามว่าคุณยายยงอยู่หมู่บ้านอะไรชื่อว่าหมู่บ้านอะไร
ค่ะ
ขันพูดดีๆจังสิกันสิอยู่หน้าแกนี่ละ
หน้าแก
มันตาแดงใจบ้ายน่ะเนาะ สุดแดงนี่มันแย่งผัวคน
แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่คะยาย บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ตายก็นั่นตู่ไปใช้นอกวันนี้เนาะ
เดี๋ยวก็ถามมากำนันมาบัดนี้
เล่าหูจักเลขที่บ้านเนาะ โอ้บ้านเลขที่44
44
จ้า ทับสี่
ทับสี่
โอ้เลขสวยเว้ย
หมู่สี่
หมู่สี่
ซอยสี่
โอ้ยแต่จักว่าบ้านอีหยังนี่จะ
แต่บ้านนายแก่นี่แหละเขามา
โอ้
บ้านมาแขนเขาตอกสัวหลาย
แล้วคุณยายยงเป็นอะไรมาคะ
เป็นคนมา
เข้าใจกันว่าอยู่
โอ้ยมันประมาณทั้งสั้นตัวยาย คุณหมอถามว่าคุณยายยงนี่อยู่บ้านเนี่ยมีอาการหยังบ่มีอาการเจ็บบ่ปวดบ่อาทิเช่นว่าปวดหัวบ่
ปวด
ปวดฟันบ่
ปวด
ปวดแขนบ่
ปวด
ปวดแอวบ่
ปวดแอวนี่ปวดนี่
แอวปวดแล้วท้องปวดบ่
ปวด
ปวดขาบ่
ปวด
รวมแล้ว8ปวด
อ๋อโรคละ30 บาทค่ะยาย
โรคละ30 บาท
ปวดใต้เงียวดอก เช่าแล้วปวดใต้เงียว
เอ้ามันนึกว่าปวดขา
เช่าแล้ว มันหลายลูกปวด ขาก็เช่าแล้วย่างให้เบิ้งก็ได้นี่
โอ้ เพราะว่าโรคละ30 บาทมันหลายโรคเลยปวดที่เหี่ยวอะ โอ้ยันเสียเงิน
แล้วคุณยายยงมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
ผิดอยู่จ้ะ
เป็นอะไรเหรอ
คันจ้ะ
แล้วคุณยายยงคันตรงไหนคะ
คันตรงไหนต้องบอกหมอ
ใช่บอกคุณหมอมาเลยนะจะได้จัดยาถูก
ไอหมอเนาะ
บ่อายแล้วบอกไปเลย
คันอยู่ อีมีหน้านี่ล่ะ
มันอยู่หม่องไหนอีมีหน้าเนี่ย
มันอยู่แบบอิติปิโสน่ะละ ตอนที่แตกขึ้นอย่างนั้น
โอ้ย
คันว่าได้อยู่ได้นอนหมอ คันบ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ นั่นไว้ว่าขั้นอีกเหรอ
อ้าวอียงมึงอย่าไปเกลาต่อหน้าหมอมันน่าเกลียด
เอามึงมาให้กูเกามึงสิกูห่าวดีหมอ
โอ้ยหนักอย่าแห้ง
ไม่สั่งไม่มีเสียนแน่เนาะ
ยังว่า
ขั้นอุบาทอุพาโล เมื่อเช้านี่อีสานมาจากหันตาเศร้าๆกำลังสิโจเข่าใส่บาตรให้หลวงพ่อ ขั้นงินงินขึ้นมา ขันชีเก่ากับหลวงพ่อกับเหลียวบ้างเนาะ ใจให้แล้วก็ยิกเอาแล้วยิกเอา
โมแมนยิกแล้วกูเบิ่งอยู่นี่มันถอนขนหนูคักๆเลยล่ะ
เอาตั้งแม่มัน10 บาทเถอะเพราะเป็นของแม่กูหรอก
แล้วคุณยายยงจะให้หมอทำยังไงคะ
เบิ้งไข่แน่หมอ
เขาจะให้หมอตรวจให้
จ้า
อ๋อ
ผู้ชายหนีไก่ๆอย่ามาเบิ้ง
โอ้บ่เบิ่งดอก
แต่ว่าคุณยายยงใส่กางเกงมานะคะไม่สะดวกแล้วค่ะ
แกออกก็ได้ตัวหมอ
แล้ว มีผ้ามาเปลี่ยนไหมล่ะ เปลี่ยนผ้า
เดี๋ยวเอาซอรี่
ฮะ
อียงมาสิตรวจยังก่อ
เขาเรียกว่าตรวจภายใน
ตรวจภายในเนี่ย
ตรวจภายใน
มันบ่อยากอายจี
อายให้หยังมันถึกแล้วจึงยายยงเนี่ยมันถึกแล้วเขาไปหาหมอหมอถามเขาต้องตอบตามตรง อาการไข้ของคนเฮาเนี่ยตั้งไข้เนี่ยมันมีหลายอย่างดิได้ไฟไข้บางที่ที่มีปวดหัวบางที่ที่มีน้ำมูกบางที่ที่ไข่ยังมือเศร้าบางที่ที่ไข่ยังมือแรงบางที่จะปวดตามตัวเขาต้องบอกคุณหมอไปว่าไข้แบบนี้คุณหมอเพิ่นจังสิจ่ายยา
บอกอาการตามที่เจ้าของเป็นเพราะที่ได้จับยาถือที่ได้วิเคราะห์ถือ
เจ้าเคยเห็นบ่บางคนไปถอนแขวหมอถามว่าปวดเล่มไหนล่ะยายปวดเล่มนี่เล่มนี่เล่มนี่หมอถอดออกให้มาหอดบัตรยังปวดอยู่แสดงว่าผิด
โอ้ถอดทักถอดแน่จะสั่น
โอ้ย
มันบ่แม่นยาดม
กูกระเบื้องพิสูจน์ของกูแล้วเว้ย
เสร็จแล้วนะคะ
จ้า
ถ้าอย่างนั้นคุณยายยงนอนลงเลยค่ะ นอนลงค่ะ
นอนลง ใส่ละลง
นอนลงบ่ได้นอนกะลง เดี๋ยวไปได้นอนหรอก
ขอโทษนะหมอ
หุ่นอยู่วัดหุ่นแห่งหลาย
ว่าได้อาบน้ำ
โอ้ยเหม็นแล้วเนาะ
โอ้กูยานหมอล่าออกดูเรื่องมึง
ฝากเขาอดเอาเด้อหมู
จ้า
หมอเพิ่นละเอียด
แม่
เอาตามใจหมอ
อ้าว ตรวจภายในเลยเอาขามัดกันไม่บาดอยู่
อยากอายเนาะ
โอ้ย
คุณยาย
จ้าเหรอ
คุณยายนอนแบบนี้คุณหมอตรวจไม่ได้นะคะ นอนใหม่ค่ะ
นอนหงายนอนหงาย
นอนหงายนะคะ
หงายจี เอาเอา
โอ้ย นอนหงายยังบอกขามัดกันไปตรวจได้ป่าว
เดี๋ยวคุณหมออีสานจัดการมันเอง
พูดว่าเนี่ย
บอกมัน
อีหามึงเอ้ย ตรวจภายในภายในเสียวขาหนีบกันได้มาสิตรวจได้ที่ภายในนั้น
หมอเพิ่นเห็นอยู่ตัวเพิ่นหูจักตัวอีปอบ
บ่หูจักมึงตั้งปึกเนาะ ปึกขักเนาะนอนทำไม
ท่าไหนอีปอบ
นอนทามึงนอนกับผัวมึงนั่น สร้างปึกหลายก็ได้
มันจะตรวจได้
นอนกับผัวกูเอาไปเลย
โอ้ย
อีหมด
ตามบายรถหมอ
อีไฟ หมอบลง
หมอไปยัง
เขาเจ้าสิยิงปืนไงเหรอฮะน่ะ กูเห็นติดปากกระบอกดำปื้อปื้อ
โอ้ย
เอ้ย
มึงอย่าตัวกูว่าแม่นยิงปืนไงมึงมานี่มานี่
ไม่หังอ่ะ
กูสิพาเล่นกีฬา
เอากีฬาอะไรเฮ้ย
กูสิพาแข่งอันกูสิพาแข่งสนุก
เอา เดี๋ยว อย่าเฝ้า
แข่งเลยวะ
อย่าเฝ้าแท่ง ให้ลูกมันนิ่งก่อน
เอาทำไมมันติดชิงแท้
เล่นดีๆนะ
กิน เดี๋ยวก็กินสีกินแดง
กินสีกินสี
สีแดง
เอาสีดำแต้มจังหลาย
โอ้ดำกินบ่ได้มันกันสนุกดีดี ดีกันอ่อนตอนเลย
แต่มันสิได้แท่งง่ายว่าเดี๋ยวนี้กูสิได้เรียนน้ำ
เอาแล้วนะ
เอาเลยชัวร์
ฟ้าว
ไม่เห็นอย่างนี้ฝ่าย
แข้งสนุก
สนุกแม่มันติผู้จักลูกโบลิ่งกูติ
โอ้
ใช่แล้วหมอ
คุณยาย
จ้าเหรอ
คือว่าคุณหมอไม่ได้เอาเครื่องมือมาด้วยนะคะ
เห็นจากไหนคุณหมอ
ไปตรวจที่อนามัยดีกว่านะคะ
ที่ขอยาแก้คันเนี่ยครับ
เอายายังดีเหรอ
อย่ามอง
ยามอง เอามันจะบ่แสบไปยังตี
แสบกระช้างแม่มัน
เอาขนมมักแสบมึงคือบ่หักบักพริกดิบมันท่าโลด
มาพริกมันเป็นแนวท่าอีปอบมาพริกแนวกิน
เอาท่าจะกระกินก็ได้จ้ะ
คุณยายคนต่อไปนะครับ
คุณยายกระปุกลุก